เอาใจแม่บ้านสายรีบ อยากทำของแซ่บเอาใจคุณสามี ต้มแซ่บแหนมซี่โครงพิเศษรสเด็ด เผ็ดกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ บอกเลย ใครว่ายากมาดูแอดมินลงมือทำกัน สังเกตว่าแหนมซี่โครงเราเนื้อจะเยอะ เห็นแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ซี่โครงพิเศษวาสนาจะเพิ่มเนื้อเข้ามาด้วยค่ะ ต้ม ผัด แกง ทอด อร่อยที่สุด อ่ะ เอาลงหม้อเลย น้ำใส่ทีหลังนะคะ สูตรแม่บ้านสายรีบ เน้นความรวดเร็ว ใส่หอมหัวใหญ่ รากผักชี เกลือเล็กน้อย แล้วเติมน้ำลงไปให้พอท่วมค่ะ เปิดไฟปิดฝาหม้อ ต้มไปเรื่อยๆ แล้วเราไปทำเครื่องปรุงกันต่อกันดีกว่า ใส่พริกเขียวแดงที่เราโขลกลมไว้ ตามด้วยมะนาวค่ะ บีบ บีบ แล้วก็บีบ แบบว่าชอบเปรี้ยวอะ ตามด้วยน้ำปลา ผักชีฝรั่ง แล้วตักน้ำซุปที่เราต้มแหนมซี่โครงไว้นั่นแหละค่ะ ใส่เข้าไปให้พอคนได้ เริ่มหิวกันหรือยังง่ายๆ กลับไปดูในหม้อต้มกันดีกว่า เอ้า สุกพอดีเลย มา เรามาตักเสิร์ฟทีละถ้วย โอ้ ง่ายมะ ง่ายมะ เทน้ำปรุงลงไป พร้อมรับประทานแล้วค่ะ เมนูนี้ให้คุณสามีทานกับน้ำเก๊กฮวยมีฟอง หรือจะกับข้าวสวยร้อนๆ ก็ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ ปิดท้าย หมุนโชว์แหนมซี่โครงสักสามรอบ ฝากติดตามวาสนาด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ทำเป็นยายแนน เดี๋ยวยังไม่ได้